ครับ
ครับ
เพราะเงินก้อนนี้
มันเป็นเงินของทุกคน
เก็บไว้ใช้กับคนที่จะเกิดเหตุ
ค่ะ
ใน
รายต่อไป
รายต่อไปใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือต้องสมน้ำสมเนื้อหน่อย
สมน้ำสมเนื้อ
นะฮะ
แต่ในทางกลับกันค่ะแม้ว่ากฎหมายที่ว่าจะครอบคลุมถึง1
ครับ
ล้านบาทเนี่ยนะคะจะยังไม่มีผลตอนนี้แต่จะดูเป็นรายกรณีได้ไหมคะอย่างที่เมื่อสักครู่ท่านบอกว่ากรณีที่มาบตาพุดนะคะที่ระเบิดแบบนี้บางท่านอาจจะโดนไฟคลอกแล้วก็ต้องผ่าตัดหลายรอบเพื่อที่จะทำศัลยกรรมตรงนี้เป็นกรณีกรณีไปจะดูแลด้วย
อ่า
คุณ
ด้วยไหมคะ
ครับคุณติยากรนะครับ
ค่ะ
พูดกันอย่างนี้นะครับ
อืม
ไม่ใช่ผมคนเดียว
ค่ะ
คณะกรรมการกองทุนเงินทดแทน
อืม
โดยท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม
ค่ะ
ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการ
ค่ะ
นะครับ ท่านปลัดกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
ถามคำนี้ถามว่าอยากให้ไหม
อืม
ทุกคนอยากให้นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่เรามาทำหน้าที่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามีอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้
อื ม
ครับ
เรามีอำนาจตามกฎหมายที่เขาให้เรา
ต้องมีกรอบ
อืมอืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับเราทำได้ก็หมายความว่าเราเห็นว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยไม่ไหวนะเขาเดือดร้อนนะ
ค่ะ
เราต้องช่วยกันแ
อ๋อ
ฮะ
ก้กฎแก้ระเบียบ
ค่ะแต่นี่คือเล็งเห็นแล้วล่ะและกำลังจะเร่งแก้ให้
นะครับ ครับแต่หวังว่าเราอยากให้เนี่ยสั่งให้ได้ไหม
ค่ะ
สั่งไม่ได้
เพราะต้องมีกฎหมายรองรับ
อืมอืม
ครับเพราะว่า
แต่เล็งเห็นแล้วถึงปัญหานี้นะคะยังไงช่วงใกล้ๆปีใหม่
ครับ ครับในปัจจุบันก็ ถ้าโดยสรุปก็คือในปัจจุบันก็สูงสุดเท่าไหร่ก็ต้อง
300,000
ครับ
เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ก็คงแต่ว่าโดยสำนักงานประกันสังคมโดยกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
นะครับโดยรัฐมนตรีแรงงานท่านปัจจุบันเขาก็พยายามช่วยในด้านอื่นๆ
อืม
ครับ
นะครับในการเยียวยาทางอื่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะว่าทางผู้เกี่ยวข้องเล็งเห็นถึงปัญหานี้แล้วแล้วก็ประมาณสักปีใหม่
อืม ครับ
นะคะน่าจะได้เห็นข่าวดีกัน
ครับเรื่องของการเพิ่มวงเงินทดแทนเนี่ยนะฮะอันนี้ทางหลักการแล้วนี่มองไปถึงว่ากรณีที่
ครับ
ผู้ลูกจ้างเนี่ยบาดเจ็บนะครับกรณีทำงานไม่ได้ด้วยหรือเปล่าต้องหยุดงานไปอะไรเงี้ย
ครับ อ๋ออันนี้อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ
อันนี้มอง ตรงนี้ด้วยไหม
หลักของกฎหมายเอาตัวเดิมไม่ใช่ตัวแก้เนี่ยนะครับ
ฮะตัวเดิมฮะ
ค่ะ
ตัวเดิมเนี่ยมีอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับคือ บาดเจ็บเนื่องจากการทำงานเนี่ย ก็มีการรักษา
รักษา
สาเหตุของการบาดเจ็บ
ค่ะ
ระหว่างที่หยุดงานนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าประโยชน์ทดแทนจาก
ค่ะ
ครับ
การขาดรายได้ในช่วงนั้น
อืม
อืม
นะครับตามกฎหมายก็50แก้เป็น60อะไร
ฮะ
นะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าทุพพลภาพ
ค่ะ
อืม
เขาก็จะให้ตามลักษณะของการทุพพลภาพในหลักการแพทย์
มากน้อยแค่ไหน
อืม
มากน้อยแค่ไหนแล้วก็คิดเป็นเงิน
นะคะ
ทดแทนให้เป็นระยะเวลาไปช่วงหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งคือช่วงเขาเรียกอะไรอ่ะการฟื้นฟู
ฮะ
อืม
เขาก็จะให้ค่าฟื้นฟูแล้วก็ระหว่างการขาดรายได้ในช่วงนั้นด้วย
อืมฮะฮะ
ค่ะ
หรือจนกระทั่งสุดท้ายต่อไปเสียชีวิต
อืม
ค่ะ
ฮะ
เขาก็จะมีค่าทำศพแล้วก็ ทายาท อันชอบธรรมตามกฎหมายภรรยาบุตรแม้กระทั่งบิดามารดา
ค่ะ ก็ได้เงินทดแทน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งต่างกับที่อื่นอย่างอื่นนิดนึงนะครับบิดามารดาเนี่ยในกฎหมายเนี่ยสักต้นไม่ใช่สักหลังเพราะ
อืม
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 ว่าถือว่าเป็นหน้าที่ของบุตรที่ดูแลบิดามารดา
ค่ะ
ครับ
แล้วกระทั่งไปจนกระทั่งถึงบุตร
ค่ะ
อืม
โดยชอบโดยกฎหมายเนี่ยที่อายุต่ำกว่า 18 ปี
ค่ะ
จนว่าจะได้จน 18 ปี หรือระหว่างเกินถึงเกิน 18 ปี หรือในระหว่างนั้นเนี่ย ศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรีแล้วยังไม่จบ ก็จะได้ไปจนกระทั่งจบปริญญาตรี
อืมอืม
อ๋อ
นะครับถามว่าทำไม
อืม
18 ปี คือกฎหมายเนี่ยตัวกฎหมายหลักของเขาเนี่ย
ค่ะ
เราเอาต้นแบบมาจากอเมริกา
ครับ
ค่ะ
18 ปีเนี่ยเป็นตัวเลขที่เขาบรรลุนิติภาวะที่อเมริกา
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่พอสมควร ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็โดยหลักนี้
บ้านเราในทางนิติกรรมก็คือ20แต่ว่าถ้าคำว่าเยาวชนก็คือต่ำกว่า18 ดังนั้น18เนี่ยหรือว่าจบม
ครับผม ครับ ครับ
.6 ง่ายๆ
ครับ
ก็ถือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่อยู่พอสมควรแล้วนะคะ
ครับ ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้า 19 ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วไม่ได้เรียนหนังสือ
อืม
ถึงแม้จะไม่ถึง 20 เนี่ย
ค่ะ
โดยกฎหมายตัวนี้ก็ยังไม่ได้ก็จะไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งคือมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ยังกำลังดีเบต
ค่ะ
ตัวในคณะกรรมการกันเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับกำลังเคลียร์กันอยู่ตรงนี้ว่า แล้วถ้า 18 ปี 1 วันนะ แล้วเรียนหนังสือยังไม่จบปริญญาตรี
เหมือนปีสุดท้ายปีสุดท้ายอาจ
อืม
นะครับ
จะเข้าช้าหน่อย
กับคน 17 ปี 11 เดือน 29 วันเข้าได
ที่จบ ม.6 ไปแล้ว
้
อืม
อืม
เพราะว่ายังเรียนหนังสือปริญญาตรีกับ 18 ปี 1 วันเนี่ย
ค่ะ
ความเข้าใจสมัยก่อนบอกว่าไม่ให้
ไม่ให้ถ้า
อืม
ตอนนี้บอก
ยึดตามตัวเลขตามตัวหลักไม่ได้
เอาตามตัวเลข
คืออย่างนี้เราเนี่ยไปแปลสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ฮะ
เราไปแปลกฎหมาย มาจากภาษาอังกฤษ
อืมอืม
ค่ะ
ในปีสัก 2510 กว่าเนี่ย
อืม
ครับ
เราก็ยังไม่มีสภา ผู้แทนราษฎรการร่างกฎหมายไม่ละเอียดบาง
ค่ะ
อืม
ครั้งแปลมาภาษาอังกฤษ
คือมา
แปลมาแล้วความเข้าใจยัง
คือยังไม่ได้ตีความ
คือว่า word by
ต่างกัน
<laughs> ต้องไปตีความ
word คำต่อคำเป๊ะๆเลย
แปลแล้วก็ยังมีการอะไรไม่ชัดที่จริงเนี่ย 17 ปี 11 เดือน 29 วัน
ค่ะ ค่ะ
กับ 18 ปี1 วันถ้ายังเรียนอยู่มันก็ควรจะต้องได้จนจบปริญญาตรีด้วยกัน
หนึ่งวัน เพราะเขาจำเป็นที่จะต้องได้ค่าเทอมเขายังไม่สามารถดูแลตัวเองได้แต่ในทางกลับกันบางคนเรียนเร็วหน่อย17 ออกไปทำงานแล้วอ้าวทีนี้เงินจากการทำงานก็ได้เงินตรงนี้ก็ได้
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
มันก็ทับซ้อนกันอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ครับก็ตรงนี้เป็นเรื่องที่ ต่อไปคงจะมีข่าวมาให้ท่านอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะว่ามีผู้เดือดร้อนในประเด็นนี้อยู่มากพอสมควร
อืม
นะครับครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาระบบการจัดเก็บเงินสมทบอันนี้ก็จะต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเพราะว่าเงิน มันก้อนใหญ่ขึ้นในการจ่ายทดแทนให้กับลูกจ้าง
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นหรือเปล่านายจ้างต้องเพิ่มขึ้นไหม
คืออย่างนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับ เรียนให้ทราบเลยนะครับว่าการที่จะเพิ่มประโยชน์ทดแทนเที่ยวนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมเองอีกหมวกหนึ่งก็เป็นตัวแทนนายจ้างในคณะกรรมการกองทุน
ฮะ
ค่ะ
บอกให้ฟังให้ในแจ้งให้นายจ้างทั้งหลายเลยว่าไม่ต้องห่วง
อืมอืม
ไม่ต้องเพิ่มเงินสมทบแน่
ค่ะ
แต่ที่จริงพูดกันตามความจริงนะครับ
ครับ
ค่ะ
เงินสมทบ ที่กองทุนทดแทนจะได้รับเนี่ยได้เพิ่มอัตโนมัติ
อืม
ได้ผลเขาเรียกว่าได้ผลบุญมาจากการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำ
อื
ไปที่300 บาท
ม
อ๋อฮะ
พอค่าจ้างขั้น
เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากค่าจ้างอืม
ใช่ ค่าจ้างคือนายจ้างต้องเสียอยู่แล้วแหละ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็ยกไปอยู่ที่
ครับ
ค่ะ
300เงินสมทบ ที่กองทุนทดแทนจะเก็บได้
ค่ะ
ฮะ
ก็จะมากขึ้นโดยไม่ได้ไปเพิ่มอัตรา
อืม
การเก็บเพราะเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อืม
ใช่ คณะกรรมการก็เอาเรื่องนี้มาคุยกัน
ครับ
ว่าเอาถ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นมา เมื่อเรามั่นใจแล้วว่ากองทุนปลอดภัย
ค่ะ
เราจะไม่อยากเก็บเงินไว้หรอกเยอะเกินไปเพราะ
อืม
ครับ
อันเนี้ยเราไม่ได้ดูแลเรื่องชราภาพเป็นเรื่องของประกันสังคมเขาแต่
ค่ะ
อืม
ดูแลเรื่องความเจ็บป่วย
ครับ
เราก็เอาเงินส่วนเกินเนี่ยมาดูแลลูกจ้าง
อืม
ครับก็หลักจริงๆก็มาจากตรงนี้ด้วย
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ลูกจ้างก็ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะจะมีเงินไหม
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิน300,000 500,000ไปแล้วจะทำยังไงก็เอาเงินนี้มาดูให้
ค่ะ ทางค่ะทางประกันสังคมเขามีเอาเงินนี่ไปลงทุนเพิ่มทางกองทุนเงินทดแทนมีลักษณะนี้ด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เมื่อก่อนนี้ สักหลายปีก่อน
ค่ะ
ด้วยเงินที่ยังไม่มากนัก
ค่ะ
นะครับก็จะไปซื้อให้จริงๆก็สำนักงาน
พันธบัตร เดียวกันแหละค่ะ
เดียวกันนะครับ สำนักงานบริหารการลงทุนเดียวกันเนี่ย
เป็นกระเป๋าซ้ายขวาสองกองค่ะ
สองกอง
อืม
เขาก็จะดูแลเขาก็จะไปเอาแค่ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝากธนาคาร
อืม
แต่มีคณะกรรมการชุดนี้นะครับเพราะปัจจุบันเงินก็เพิ่มไปถึงเกือบ
ค่ะ
40,000 ล้านละ
ค่ะ
เงินสะสมนะครับเงินสะสมเงิน
อืม
เฉพาะปีเดียวเนี่ยนะคะค่ะ
ใช้ให้มีประโยชน์มาได้ครับมาตั้ง40 ปีแล้ว
อ๋ออันนี้กองทุนเฉพาะกองทุนเงินทดแทน
นะครับ ของชวกองทุนทดแทน
ค่ะ ค่ะ
ครับดูเหมือนจนนะครับแต่ก็40,000
ฮะ
ล้าน
โอ้
ก็ดำริว่าตอนนี้เราต้องบริหารการลงทุนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีการตั้งอนุกรรมการบริหารการลงทุน
อืม
ซึ่งเผอิญผมก็ไปรับหน้าที่เป็นประธานอนุกรรมการเรื่องนี้
ค่ะ
ก็จัดว่าวิธีการเพื่อที่จะว่าโดยการเทียบเคียงกับการบริหารการลงทุนของกองทุนประกันสังคม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราได้อัตราการกำไรเท่ากับกองทุนใหญ่เขา
ค่ะ
อืม
ในปีหน้าหรือจาก 2556 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะมีเงินเข้ากองทุนเนี้ยนะครับภาษาบ้านเราเขาเรียกกองทุนเล็กนะครับในสำนักงาน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าความจริงก็ไม่เล็ก
ค่ะ
กองทุนทดแทนเนี่ย สักปีละสัก100 ถึง 200 ล้าน
อืม
อืม
ส่วนรายได้นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเราได้กำไรจากการลงทุนฝากธนาคารซื้อพันธบัตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตกปีละประมาณ 1,000 ล้าน
อืม
อืมฮะ
นะครับ
โอ้ก็ไม่น้อยนะคะ
เพราะ
ครับ
ก็จาก
แต่ว่า
40,000 ล้านนะครับ
ค่ะแต่กองทุนใหญ่นะเขามีประมาณ900,000
แต่
ล้านเขาได้ปีหนึ่ง30,000 ล้านแต่นั้นเขาดูแลหลายหลายเรื่อง
ใช่ ครับผมใช่
อันนี้กองทุนเล็กโอ้แต่ฟังถึงกองทุนเล็กแต่ตัวเลขปีละพันล้านเฉพาะกำไร
อืม
ครับ
จากการ
ครับ
ก็ต่อไปก็หวังว่าจะเพิ่มอีกสัก200
ลงทุนไม่น้อย
ล้าน
อืม
เป็น 1,200 ล้านต่อปี
นะครับ ครับ
แต่
ครับ
ในการที่จะไปลงทุนอย่างฝากแบงค์เนี่ยโอเค
ครับ
ได้ดอกแน่นอนแต่ว่าการที่คิดว่าจะไปลงทุนหรือการซื้อพันธบัตรอันนี้มันความเสี่ยงมันมีไหม
อ๋ออย่างนี้ครับ ถ้าพูดถึงกองทุนเงินทดแทน
ค่ะ
ตัวตรงนี้นะครับ
ครับ
อยากจะบอกเลยว่า ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความเสี่ยง
อืม
กรรมการเรามีเพียบความรู้นะคะ
อันนั้นอาจจะพูดนั่นไปคืออย่างนี้ เรามีตัวแม่แบบเดินให้เรานำแล้วกองทุนประกันสังคม
อ๋อ คือกองทุนใหญ่
อ๋อ
เขาเดินของเขามาโดยหลักนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็กำไรของเขาอย่างเนี้ย
และประสบผลดีด้วย
เราก็ไปขอแชร์
อ๋อ
ฝากเข้าไป
ในเธอลงทุน100 บาทก็ขอน้องลงทุนร่วมกับเธอสัก 2-3 บาทได้ไหม
อ๋อฮะฮะฮะ
นะครับก็เขาก็ลองเข้ามาแล้วล่ะวิธีไหนอะไรเสี่ยงน้อยอะไรเราก็ตามนั้นไป
อืม อืม
คือสมมุติอย่างเงี้ยนะครับปัจจุบันเรา100 บาทเราได้กำไรด้วยวิธีการฝากธนาคารซื้อพันธบัตร
ครับ
ค่ะ
2 บาทกว่า
ค่ะ
อ๋อ
แต่กองทุนประกันสังคม100 บาทเขาไปลงทุนในหุ้นบ้างอะไรบ้างเขาได้5
ค่ะ
บาท
อืม
เราก็บอกว่าขอลงทุนคล้ายๆกันเพื่อจะลง2
ขอด้วย
บาทกว่าเราก็จะขึ้นไป 4บาท 5บาทเหมือนกันเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่เป็นความเสี่ยงที่เราไม่ได้ลองใหม่
เป็น 5 บาทเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
อืม
เรามีแม่แบบที่อยู่แล้วผู้บริหารก็คนเดียวกันเ
คนเดียวกัน
ครับ
พียงแต่เปลี่ยนนโยบายของกองทุนเล็กเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ว่าไม่เอาแล้วนะต่อไปนี้จะทำแบบง่ายๆฝากธนาคารซื้อพันธบัตร
ค่ะ อืม
ไม่เอาแล้ว
คือ
อืม
ช่วยบริหารให้มีคล้ายๆกันเราก็จะได้มีเปอร์เซ็นต์ของการกำไรพอๆกัน
อืม ค่ะ
อืม
จะได้มีเงินมาดูแลเพิ่มลูกจ้างเพิ่มอีกสักปีละ100-200 ล้านให้ประโยชน์ทดแทนในด้านอื่นๆขึ้นได้อีกในอนาคต
ค่ะ
อืม
ครับครับ
ฟังดูแล้วก็
ครับ
น่าชื่นใจนะคะว่ายังไงเงินของเราที่ส่งไปไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของลูกจ้างนายจ้างนี่
ฮะ
มีผลประโยชน์งอกเงยแล้วก็คุ้มครองดูแลทุกท่านนะคะในทางกลับกันทั้งลูกจ้างนายจ้างเองนะคะนายจ้างเองก็จะมีหลักประกันว่าถ้าลูกน้องของคุณได้รับการดูแลที่ดีก็จะกลับมาทำงานที่คุณมีผลงานที่ดีผลกำไรต่อบริษัทเช่น
ครับ
ใช่
ครับก็ต้องมอง
เดียวกัน
ใช่ครับ
สองมุมนะฮะ
ใช่อย่าคิดแต่ว่าอุ้ยทำไมเป็นนายจ้างต้องจ่ายแต่ถามว่ากำลังใจของลูกจ้างก็ดีนะคะหรือว่าเมื่อรักษาเจ็บป่วยแล้วนะคะลูกจ้างกลับมาทำงานให้คุณก็ดีตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ของคุณเช่นเดียวกัน
ฮะ ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาขอเป็น case study เป็นกรณีตัวอย่างกันละกันนะคะว่าลักษณะแบบไหนนะคะที่ถือว่าเป็นการเจ็บป่วยระหว่างการทำงานนะคะแล้วก็รวมไปถึงการเปิดสายตอบแทนกันหน้าใหม่นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ